สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ คลิปนี้ผมจะทำ ผมจะพามาดูต้นข้าวนะครับ ตอนนี้มันล้มระเนระนาดไปหมดแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็เลย ต้องให้ดูตอนที่เขา ยัง ไม่ล้มนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนตอนวันที่ สิบสามตุลาคม
วันนี้มาดู
นะครับ ปีนี้
วันนี้วันที่
ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับผมก็
สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อย
มาตัด
หกสิบสาม
หญ้ารอบที่สามนะครับ
ช่วงนี้ต้นข้าวก็กำลังตั้งท้องนะครับ
ต้นข้าวกำลังสวยเลยกำลังจะออกรวงนะครับ
ตามภาษาบ้านผมก็
นะครับ นี่แหละครับ
ช่วงนี้เขาก็กำลังงิ้งแขว
กำลังออกรวง
คือ ตั้งท้อง
ผมก็มาตัดหญ้ารอบที่สามนะครับ
นะครับช่วงนี้
พอผ่านไป ก็วันที่
ข้าวที่สมบูรณ์สมบูรณ์เขาตั้งท้องเขากำลังออก
สิบสามก็ยี่สิบกว่าวันนะครับ ผ่านไปยี่สิบกว่าวัน อาทิตย์นี้
ช่วงนี้ตุลาคม
ที่หนึ่งพฤศจิกาแล้วนะครับ ก็มาดู
เดือนประมาณที่
ครับ ผมเดินทางกลับบ้านนะครับ
ยี่สิบกว่า
ตลอดเส้นทางจากขอนแก่นถึงบ้านขนวนนะครับ
ที่สิบ
ต้นข้าวล้มระเนระนาดนะครับก็เลยมาลุ้นกับ
ที่สิบสาม
นาตัวเองนะครับ เดี๋ยวพาไป
กำลังออกรวง
ชมกันพร้อมๆกันครับผม
วันนี้ก็มาตัด หญ้านะครับ ตามคันนารอบที่สามนะครับ ครับรอบที่สามแล้ว กว่าจะได้เกี่ยวก็น่าจะมีรอบที่สี่อีกรอบหนึ่ง ไม่งั้นคันนา คันนา นาข้าวเราก็จะรกนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวมันก็ จะยุ่งยาก ลำบาก ตอนนี้รอบที่สามนะครับ ผมตัดไว้เรียบร้อยแล้ว ตัดหญ้า คันนา ตามคันนานะครับ ตาม ตามโนน ตามขอบสระนะครับ โอ้โห มาดูนาข้าวกันครับอาทิตย์นี้ ล้มระเนระนาดครับ โอ้ลมทำพิษ ข้าวกำลังออกรวง อือหือ โอ้โห นาข้าวปีนี้ ครับอย่างที่เห็นครับต้องทำใจครับปีนี้ ข้าวปีนี้ล้ม กำลังตั้งท้องออกรวงใหม่ๆ ดอกก็ยังไม่ร่วงหมดนะครับ ล้มแบบนี้ก็ ต้องทำใจแล้วครับผม เพราะว่าโอกาสที่มันจะได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ ยากนะครับ เปอร์เซ็นต์เสียก็มีเยอะ นะครับ เพราะว่าต้นที่ล้มทับกันบางทีก็แตกก็หักไป การส่งอาหารไป หาเม็ดเมล็ด มันก็ ส่งไม่ได้นะครับ เม็ดก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เปอร์เซ็นต์เสียนี่เยอะแน่นอนปีนี้ต้องทำใจจริงๆครับผม อย่างว่าครับธรรมชาติ เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ รู้สึกว่าปีนี้น่าจะเป็น หลายแห่งหลายที่นะครับ พอจากที่ ที่ผ่านๆมาเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่เป็นก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ